สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ ก็เป็นวันครบรอบ 3 ปีนะคะ ของผลงานเพลงโซโล่ของเจนนี่ Blackpink นั่นเองค่ะ เพลงโซโล่นะคะก็ได้ครบรอบ 3 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าภูมิใจในตัวเจนนี่มากๆนะคะ ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็จะคอย support ผลงานของพี่เจนนี่นะคะ ในอนาคตอีกด้วยค่ะ แล้วซีรีส์เรื่อง Snowdrop นะคะ จากช่อง JTBC นะคะ ได้ออกมายืนยันการออกอากาศครั้งแรกนะคะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ตามเวลาประเทศเกาหลีหรือ 2 ทุ่มครึ่งเวลาตามประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะเริ่มออกอากาศตอนแรกนะคะ ในวันที่ 18 ธันวาคมนี้หรือว่าวันเสาร์นั่นเองค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะ on air ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ สามารถรับชมได้ทางช่อง JTBC และ Disney Plus ค่ะ แล้วซีรีส์เรื่อง Snowdrop นะคะ ก็ยังได้เปิดตัวโปสเตอร์ teaser นะคะของตัวละครซูโฮนำแสดงโดยจองเฮอินนะคะ ที่กำลังมองยองโรนะคะนำแสดงโดยจีซู ด้วยสายตาอ่อนโยนที่มองกลับไปด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยแห่งความรักนั่นเองค่ะ แล้วทาง JBC นะคะก็ได้ปล่อยนะคะ short world นะคะ ที่มีความยาวคลิปแค่ 15 วินะคะ สามารถกดรับชมวิดีโอนะคะได้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวฟ้าจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะเฮอินนะคะแล้วก็เจซูนะคะจะได้ขึ้นปกนิตยสาร Harper Bazaar นะคะของประเทศเกาหลีนะคะ ฉบับเดือนธันวาคมนี้ด้วยค่ะ แล้วมิวสิกวิดีโอเพลง How You Like That ของ Blackpink นะคะ มียอดเข้าชมบน YouTube ทะลุ 1,000 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเพลง How You Like That นะคะ ก็เป็นเพลงที่ 5 ของสาวสาววง Blackpink นะคะ ที่มียอดวิวถึงพันล้านวิวแล้วค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ วันพฤหัสบดีที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลาไทย 1 ทุ่มตรงนะคะ สาวสาววง Blackpink นะคะ จะมีแสดงโชว์ที่ WIB Indonesia K-pop Award 2021 ของ Tokopedia ค่ะ สามารถนะคะรับชมได้ทางช่อง Official นะคะของ Tokopedia ได้เลย คลิปนี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ